สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา สอนประกอบนะคะกาสตีมไอร้อนนะคะ1ชุดนะคะจะประกอบด้วยตัวกา1ชิ้นนะคะแล้วก็จะมีกรวยนะคะกรวยปากแข็งนะคะ กรวยฝาแบนค่ะเป็นแบนๆ สายยางสั้นนะคะเป็นท่อนะคะ แล้วก็วงยางพลาสติกนะคะ2ชิ้นนะคะ วิธีประกอบนะคะก็จะใช้ตัว วงยางตัวนี้นะคะครอบไปตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้คือ1ชิ้นนะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้สายยางนะคะเสียบลงไปนะคะ นี่ ลูกค้าสามารถเลือกใช้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะตามความถนัดตาม หน้างานนะคะความยากง่ายนะคะจริงๆแล้วใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะวิธีประกอบก็ เสียบตรงนี้เลยนะคะ นี่ใช้งานได้เลย อีกชิ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ใช้งานได้เลยเหมือนกัน ง่ายนะคะใช้งานไม่ยากนะคะ